นะคะ อ่า อ่า ได้มาที่สามร้อยหกสิบหกบาทกันเลยทีเดียวนะคะ รอบสุดท้ายนั่นเองนะคะ อ่า จบลงหรือยัง อุ๊ย ไม่เงยถ้าเต็มรอบสุดท้ายไม่ได้เก้าร้อยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะ เงินรางวัลรวมของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาทกันเลยทีเดียวนะคะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำสิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับน้องมุกหมวยคนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจะพามาเล่นเกมสล็อตอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะ สล็อตอีกแล้วนะ สล็อตค่าย พี จี อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นในเกมเมดูซ่านะคะ คำสาปแห่งอารีนานะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ เปิดเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เออ มาก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะคะ เกมนี้อะเรามารอดูว่านะคะ ว่าเกมนี้เขาจะเป็นกันยังไงนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฮะ กดเริ่มต้นกันเลยนะคะ เออ มาเบ็ดต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งบาทห้าสิบกันเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูสูงสุดกันเลยนะ โห สูงสุดถึง สามพัน บาทเลยนะคะ เบ็ดของเกมนี้นะคะ อ่ะ เรามาดูซิว่าวันนี้นะ เราจะได้หรือเปล่านะคะ ได้กำไรกันหรือเปล่านะคะ วันนี้นะ พกทุนไปที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะเล่นไปที่เบ็ดสิบห้าบาทนะคะ เล่นไปทีละนิดก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เออ อุ๊ย ดอกแรกก็จัดมา สามสิบบาทเลยเหรอนี่มา อุ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห เปิดมาดอกแรกได้เงินรางวัลก้อนโตเฉยเลยอ่ะ เออ ได้มาที่ เจ็ดสิบห้า บาทก็ถือว่าเลิศอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องกันด้วยนะคะ น้องลงคลิปให้ดูทุกวันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ติดตามกันมาเยอะเลย เฮ้ย ลิ้นรัวเยอะๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อ่า สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามน้องนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ น้องจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ อ่ะ เรามารอลุ้นพร้อมกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เขาจะแจกเราหรือเปล่านะ เมดูซ่าของเรานะ โอ้โห มาเลยค่ะ อ้าย ยังเงียบอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้ยังเงียบอยู่นะ อ่ะ ยังเงียบเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ใจเย็นกันเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบไม่รีบร้อนนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ย เสียงหวัดฟุดฟัดฟุดฟัดเลยนะคะทุกคนค่ะ เออ ไป อ่ะ step เดิมค่ะทุกคนค่ะ เพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดูเชิงไปนิดนึงนะคะ ดูเชิงก่อนนะคะ อ่า มาแล้วนะคะ scatter จะลงหรือเปล่านะคะ รอบ เอ้ย มาจนได้นะคะทุกคนค่ะ อ่า ก็ไปสิ โอ้โห ให้เยอะอยู่นะ หมุนฟรีสิบครั้งนะ หมุนฟรีสิบครั้งนะคะ รอบนี้นะ เอาก็กดเริ่มกันไปเลยนะคะ เมดูซ่าอย่าทำให้ผิดหวังนะจ๊ะทุกคนจ้ะ เมดูซ่านะคะ อย่าทำให้ผิดหวังได้ไหมเอ่ย ไป ไป ดูสิ ดู อุ๊ย อุ๊ย ได้แล้ว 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 สร้างคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานกันเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ อุ๊ย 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 เต็มไปแล้ว เต็มไปแล้วหนึ่งช็อตนะคะ โอ้โห ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้วที่เก้าสิบ อ่ะ ต่อไปถ้าเต็มอีกก็ได้มาร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะ ต่อไปนะ อุ๊ย มา มาต้องเต็มดี ต้องเต็มดี โอ้ แถมเงินรางวัลก้อนโตมาให้ด้วยนะคะ รอบนี้ได้มาที่เท่าไหร่ โอ้ ได้มาที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทกันเลยทีเดียวนะคะ รอบนี้นะ อ่ะ อ่ะ จะชนะไหมรอบที่สอง จะชนะกันหรือเปล่านะคะ รอบที่สองนะ อุ๊ย หนูว่าต้องได้ว่ะ ว่าต้องได้ว่ะ อ่า มาที่ร้อยเจ็ดสิบบาทเลยนะคะ เงินรางวัลก้อนโตรอบนี้นะ ได้ชัวร์ ได้ชัวร์มาแล้วนะคะ ได้ชัวร์มาแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ดอกที่สองนะคะ เฮ้ย ได้มาที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทกันเลยนะคะ โอ้โห มา ปัง อุ้ย รอบต่อไป ถ้าเต็มอีกรอบต่อไปก็จะได้สามร้อยเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ หมุนกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ หมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ อย่าหยุดนะ เอามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ รอบนี้มาแล้ว ได้มาที่เท่าไหร่เอ่ย อุ้ย ได้มาที่สองร้อยสามสิบห้าบาทกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ เราก็ยังไม่หยุดกันแค่นี้นะคะทุกคนค่ะ อ่า การหมุนฟรีจะจบลงแล้วนะคะ ดูรอบสุดท้ายเราจะได้เท่าไหร่นะ โหไม่เต็มอุ้ยเต็มเฉยเลยดูยังไงว่าไม่เต็มนะดูยังไงว่าไม่เต็มอ่ะเต็มเฉยเลยนะคะอ่าอ่าได้มาที่สามร้อยหกสิบหกบาทกันเลยทีเดียวนะคะรอบสุดท้ายนั่นเองนะคะ อ่าจบลงหรือยังอุ้ยไม่เงยถ้าเต็มรอบสุดท้ายไม่ได้เก้าร้อยนะคะทุกท่านอ่ะเงินรางวัลรวมของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาทกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนค่ะน้องบวกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะคะตอนนี้เราได้กำไรมาแล้วนะคะทุกคนค่ะโอ้ ตอนนี้เราได้มา สองพันสามร้อย แล้วนะคะได้ได้กำไรมา หนึ่งพันสามร้อย นะคะทุกคนค่ะ อ่ะเราลองเซิร์ฟเซิร์ฟอีกสักครั้งนะคะถ้าเขาไม่ยอมลงให้เราเราก็จะพักไว้แค่นี้นะคะทุกคนค่ะ เอา จะมีอีกไหมจะให้อีกหรือเปล่าสงสัยจะไม่ให้แล้วนะทุกคนค่ะเออเราได้กำไรมาแล้วนะคะเราได้มาที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทเล่นเป็นสิบเอ็ด สามสิบนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าเราไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ